อ้อยระเบิด มาผู้ชมต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับผมนี่ก็เออเดี๋ยวลืมให้เขาคงให้เขากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนี่ผมเต้นะครับผมช่องซีบีวันนะครับ นี่กับเกมเหยียบซอมบี้สองนะครับ เออสองไปถึง อี พี สองครับ <laughs> ต่อจาก เอ่อที่ที่เราการต่อกันเลยนะครับแต่ผมไปเก็บเงินมานิดหน่อยนะครับ เพื่อจะมาอัพปืนนะครับผม เดี๋ยวเรา อี พี อี พี ก่อนนี่แบบโอ้ยอย่างจบนะครับถึงจุดจุด checkpoint แรกก็ยังไม่ได้นะครับแต่ผมว่าคราวนี้ผมต้องมาถึงแล้วล่ะ โป้งไปมา มาละโว้ยมาละวา สิบนัดนะครับ มันก็น่ายิงเบงนะครับ เดย์สิบเจ็ดแล้วนะครับชมท่านผู้ชม โอ้ยโป้งโป้งโอ้โหอย่างโหด โหดเกิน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 วายบิดโว้ย โว้ยมาดิโว้ย มาดิเว้ยครับมาดิวะครับ โอ้ยแม่งเรื่อยเรื่อยตกใช่ไหมแล้วยิงยิงยิงแม่งนัดกระสุนก็หมดอีกโอ้ยอย่างสวย บ้าเอ้ยอย่าติดตรงนี้มันมันก็จะหมดแล้ว ไม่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  เราที่เห็นข้างบนนะครับนั่นคือสถิติที่เราไปถึงตอนนั้นนะครับตอนถึงสุดนะครับ อ่ะ ผมว่าไม่น่าจะถึงละ แม่งเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่ะเฮ้ยโอ้แตกจุดร้อย ไปนี้ไหมเพิ่มอัพไปนี้แล้วกัน อัพล้อใช่ล้อไม่ไม่รู้เหมือนกันอัพอัพไปเถอะ มากลับมาแล้วเว้ยเดย์สิบแปดต้องคราวนี้ต้องถึงจุด checkpoint แรกให้ได้นะครับ เพราะว่าไม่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 น่าจะใช้แบบใช่แบบด่านไปเรื่อยครับเพราะเพราะว่าผมถ้าเป็นด่านผมน่าจะด่านหนึ่งไม่น่าไม่น่าจะยากขนาดนี้น่าเป็นแบบ ด่านใหญ่ๆเลยมั้งเนี่ยเออน่าเป็นด่านแบบ ด่านใหญ่ๆแล้วก็ปลดล็อกรถในตามที่ในด่านนั้นไปเลยมันท่านผู้ชมน่าจะน่าจะประมาณนั้นประมาณนั้นครับ งั้นเป้าหมายเราไม่ไม่ไม่สูงเป้าหมายก่อนที่ว่าจะผ่านด่านเอาเป็นว่า เออให้ถึงจุดจุด checkpoint น้ำมันแรกก็ดีใจแล้วนะครับ มาเราพุ่งกันเลยดีกว่า โอเค ถึงตรงนี้นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยไม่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 เพื่อนไม่ไม่ ไปไปไปต้องผ่านไปได้เว้ย โอเคผ่านจุด checkpoint เอ้ยผ่านจุด ที่เราสามารถได้ยังสูงผู้ชมยังไปได้อีกเว้ย ไปได้อีกไปได้อีกเอาเราเอาเราไปเลยไปเลยเพื่อนจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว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 เออ ว้าวว้าวว้าว มันก็จะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยถึงถึงยังเนี่ย แม่งอยู่ตรงหน้าแม่งเอ้ยถึงถึงเออถึงแล้วถึงแล้วเรา save แล้วเราถึงแล้วได้ถึงแล้วนะ โอ้ถึงสักทีถึงจุดเช็ค checkpoint แรกแล้ว เย้ กำแก้แค้นแล้วเว้ย วัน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  เงินได้เงินมาแล้วก็อัพอะไรเนี่ยผู้ชม <laughs> อัพนี่ดีกว่านะครับ อัพอะไรอีกเดี๋ยวเงินไม่พอ เอาเชี่ยเงินหมดแล้วฉัน เราจุด checkpoint แล้วดีใจนะครับโอเค ต่อไปคือเป้าหมายต่อไปคือจุด checkpoint ที่สองแล้วก็ไปถึงจุดรับรถรับรถใหม่นะครับ ไป ไม่รู้กี่ พี นั้นจะผ่านด่านหนึ่งได้เนี่ย แต่เราต้องผ่านนะครับถ้าผ่านไม่ได้นะครับ ยิงยิงโอ้ยอะไรวะเนี่ย ปั๊บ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 ยิงยิงยิง ถึงเวลาโอลาโอลาโอลา ไอ้ระเบิดเออโอลาโอลาโอลา โอลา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 ไม่ได้โอ้ยชิบหายแล้ว ต่อกันต่อกัน ชิบหายแล้วชมไปไม่ได้มันเจอทันตันแล้ว ว้าวยกล้อใส่แม่งเลยอ้าว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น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 เออโอ้ย เออนี่ไง อ่าผ่านไปได้โว้ยไม่น้ำมันหมดแล้วอ่ายังไปไม่ถึงครึ่งทางเลยนะโว้ย เออ เฮ้ย อัพเออ นี่เครื่องยนต์นะครับชมร้อยหนึ่ง เครื่องยนต์ไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ ต่อต่อไปต่อไป ต้องผ่านต้องถึงจุด checkpoint สองให้ได้เว้ย ไปไป โอเคเครื่องยนต์มาแล้วทำไมจะไม่ชนะล่ะ ยกล้อ เหยียบแม่งไอ้เหี้ย ไปดีกว่าเฮ้ย น้ำขวางทาค่า โอ้ยระเบิดโอ้โห slow motion ยังเดรด เราน่าจะไปถึงได้อยู่ปึ๊บโอเคโอเค เหลือเหลืออีกประมาณ อีกประมาณฟึบหนึ่งนะครับ อะไรคือฟึบปะเรียกว่าอะไรนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยระเบิดโอ้โห อืม slow motion slow motion โอ้โหของขึ้นอ้า หมดหมดหมดแล้วท่านผู้ชมแต่เราผ่านจุดเราผ่านเรามาไกลกว่าเดิมนะครับผู้ชม ถือว่าได้นะครับ นี่อัพอะไรดีวะแล้วก็ ปึ๊บมา ไม่รู้อะไรอัพไปก่อนนะครับอี day ที่เอ็ดแล้ว ไงต่อคลิปนี้ขอไปถึง day เอ้ยจุดเช็ค checkpoint ที่สองเถอะ แบบยิงยิง ยิงวะเฮ้ยยิง ไปเพื่อนไป อย่า นี่คือหน่วยบุกทะลวงเตรียมพร้อมโป้ง โอล่าโอล่า <laughs> ยิงยิงกระทืบโอ้ยแม่งเอ้ยต่ำอันนี้ชนให้อีกอ้าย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 อ่ะ โอ้โหย พุ่งมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อย่าติดดิวะเพื่อน ต้องไปไกลกว่าเดิม ต้องไปไกลกว่าเดิม ไกลกว่าเดิมเมตรหนึ่งก็ยังดี ไกลกว่าเดิมแล้วท่านผู้ชม เราบุกเบิกในที่เราไม่เคยมาแล้ว ไกลกว่าเดิมเมตรหนึ่งก็ยังดี เอื้อ เอื้อ ไม่ถึงเป้าหมายตอนไหนวะเนี่ย เราเป็น อัพปืนดีกว่าปึ๊บเพิ่มลูกศรในปืนเราไปนะครับ ไป เราต้องไปให้ถึงที่จุดหมาย ดังพี่ตูนเคยกล่าว จุดหมายไม่ไว้พึ่งชนใช่พี่ตูนไหมไม่รู้เหมือนกัน ช่างมาเถอะ จวดดีกว่าเออ เอาเราเราเรา ว้าว เรามาไกลกว่าเดิมแล้วนะครับ ยกล้อไปเออ งี้ดิวะ งี้ดิวะเอองี้ดิวะ งี้ดิวะงี้ดิวะเอองี้ดิวะเออไม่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 ไอ้ฝัดเอ้ย เฮียอยู่ตรงเก่าเลยอยู่ตรงเดิม เฮ้ยเรายังไม่ตาย เรายังไม่ตายฉันยังหายใจอยู่ฉันยังไปได้ต่ออย่า อย่าผ่านจุดเดิมได้แล้วเว้ย เย้ อย่า เรียบร้อยนะครับเอาเอาเป็น Turbo Spirit นะครับอัดแม่งเต็มเลย Turbo เนี่ย เรียกว่าอะไรวะไม่รู้กันเรียกเขาเรียกว่า Turbo นะครับ เดี๋ยวเทอร์โบว่าใช้ตรงนั้นจะได้ผลสุดนะตรงไอ้ระเบิดนะมันจะมันจะผลักดันกันอีกรอบนึงใช่ไหม ไม่ใช่นะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับพูดงั้นแหละระเบิดไป ป้องแล้วก็จู เล่าเล่าเล่า ชนอันนี้ไปไม่สนแล้วเว้ย มาแล้วไม้สุดเอื้อ ระเบิดระเบิดแม่งระเบิดอีกโอ้ย แม่งเอ้ย มาได้แค่นี้เองเหรอ บ้ากะบ้าน่ะ มาแค่นี้ไม่ได้ เอื้อต้องไปต่อ ต้องไปต่อให้สุดโว้ย จุดหมายแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแม่งเอ้ย เฮ้ย เรา อัพปึ๊บอัพอะไรอย่างเดียวนะครับ เฮ้ย เราเอางี้ผู้ชมเราเล่นแบบค่อยๆพุ่งไปหรือว่าเราพุ่งพุ่งรวดเดียวไปผู้ชมไอ ไออะไรเทอร์โบเนี่ยเอออย่าหาจังหวะมาหมดแล้วพุ่งรอบเดียวเลยเนาะ โอ้เราละโอ้ ไปไปโว้ยไปไปเอ้ยไปสุดเราอยู่คำที่ว่าไม่ตายใครยังหายใจอยู่ ระเบิดดิโว้ยไม่เคยไปถึงคนถึงไหนอีกวะเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงแน่เลย ยกล้อปุ๊บนิดนึง ยกล้อนิดนึง ไปอีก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 ยกล้อนิดนึงยกล้อนิดนึงยกล้อนิดนึงเออ ยกล้อนิดนึงปุ๊บจะล้อเออไปไปดิโว้ยไอ้เหี้ยไอ้เวรเอ้ย ฟัดเออ ยังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่ เออ เอื้อ ยังไปได้ต่อ ไปอัพนี้กันเนาะปึ๊บ <coughs> ร้องจนเสียงจะแหบแล้วเนี่ยจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย แบบแผนเราผู้ชมเราต้องวางแผนให้ดีนะครับ ใช้เวลาที่เหมาะที่สุดนะครับผู้ชมเราไม่ใช้รวดเดียวแล้วกันนะ ค่อยๆใช้ดีกว่าเผื่อมันดีขึ้นนะครับ มา ยิงไม่เลี้ยงยิงไม่เลี้ยงเลี้ยงไปทำไมเล่า ระเบิดตุ้มระเบิดเทอร์โบเทอร์โบ เรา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 ไปสูงเดี๋ยวเว้ยไปสูงแล้วมันจะตกโอ้ยเฮ้ยไปไม่สูงว่ะ ไม่ชอบมีอะไรมาขวางตลอด ไปไป ไปเอื้อ ยกล้อยกล้อเอื้อ เหยียบแม่งเอ้ย ขี่จนลืมชนซอมบี้เนี่ยจนลืมเป้าหมายคือการมาชนซอมบี้เนี่ยไอ้ ไอ้ ไปละไปเลยเอื้อ ยังไม่ตายใครยังหายใจอยู่ ยังไม่ตายใครยังใจอยู่เรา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 มาดิเว้ยเฟิร์สมาดิเว้ยมาดิเว้ยหืม เออ คลิปนี้เราคงสุดได้แค่นี้นะผู้ชม นี่ขอบคุณจริงที่เข้ามาดูนะครับนี่ก็ขอบคุณกดไลค์ด้วยนะครับคือจะชมตรงไหนก็พยายามเออจะชมตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าผมชมปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ นี่ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูนะครับนั่นก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนั่นก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับนั่นก็ถ้าดูหนาวๆแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นหนาวไหมนะครับแต่บ้านผมหนาวแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะครับนั่นก็สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเกมหน้าจะเล่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปละโอเค